ກຸມເອົາແລ້ວບາດນີ້. ເອົ້າ <laughs> ເອົ້າ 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 ໄປ ບໍ່ໄດ້ສັກໂຕ. ອັນ ເອົ້າ <laughs> ໄປນະ ເກັບດິ. ເອົາແມ່ນບໍ່ລະ?
ເອົາເວລາໜ້ອຍ.
ແດງຈະຫາຍ ແດງຈະຫາຍ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານເນາະ ອັນຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຊ່ອງຂອງແມງແຕນເນາະ ແລ້ວກໍທັກທາຍສຳບາຍດີ ອັນວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງວ່າຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ວ່າຢູ່ໄທ ແລະ ຢູ່ລາວເນາະ ລວມພີ່ນ້ອງຢູ່ຕ່າງປະເທດນຳທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຊ່ອງຂອງແມງແຕນເນາະ ແລ້ວກໍທັກທາຍສຳບາຍດີຍາມສາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາຍມື້ນີ້ກະແມ່ນ້ອງແຕນກະຊິໄດ້ໄປຫາຢູ່ຫາກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄປຫາລົງໜອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດມັນໜາວແລ້ວມື້ນີ້ນະ ອາກາດໜາວ ລົງໜອງລົງນ້ຳລົງໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າມື້ນີ້ນະມີລົມພ້ອມໄດ໋ ລົມກໍແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນຕັ້ງກ້ອງບໍ່ໄດ້ເດ້ ເພາະວ່າຢ້ານມັນໂງຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍລົມແຮງໆ ໂອ້ຍ ເວົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄັນໄດ້ໂຫ ໂຫເລີ່ມມາແລ້ວກະຂະໜາດໂລດ ກະໂຕຈົນຢາກປິວນະ. ແຮງໄດ້ແຮງຫວາ. ກ່ອນອັນຈະໄປອັນຕຶກແຫແຊມອງກະຊິໄດ້ອັນແກະມະຂາມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງມົດເພິ່ນເມືອເອົາມອງນະ. ມື້ນີ້ກະແມ່ນ້ອງແຕນກະໄດ້ມາກັບໂຄໂຄ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຂາດລູກສອງຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກຫຼາຍເວົ້າບໍ່ໂທປະເລີ ແມ່ລູກດົກວ່າແລ້ວແລ້ວກໍເນາະ. ດຽວຊິໄດ້ໄປແກະມະຂາມກ່ອນ. ກ່ອນໄປກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ແມ່ນ້ອງແຕນນະ. ແມ່ນ້ອງແຕນກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ກະຜູ້ເລີເຂົ້າມາເບິ່ງໃໝ່ໆກໍຢ່າລືມເດີ ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊແມ່ນ້ອງແຕນເດີ ພໍໄດ້ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່. ດຽວຊິໄດ້ໄປຫາແກະມະຂາມກ່ອນ ຊິໄດ້ລົງໜອງກະ ໂອ້ ລົມແຮງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ບໍ່ເງິນເພິ່ນກະໄດ້ແກະມະຂາມນະ ປ້າ ຕົວອີຫຼ້າພອຍມື້ນີ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເກັ່ງເນາະ ເກັ່ງມາກໆ. ໄອ້ລະແກະມະຂາມບໍ່ລະ? ຫື? ອັນນີ້ກໍບໍ່ເງິນເພິ່ນກໍແກະມະຂາມຢູ່. ເພິ່ນຄືນເອົາມື້ເຊົ້ານີ້ວ່າມະຂາມນີ້ບໍ່ເງິນ.
ສະບາຍດີ ແກະມະຂາມ
ແກະມະຂາມຂາຍ
ແກະມະຂາມຂາຍ ເພາະວ່າເຂົາສັ່ງມະຂາມ
ພໍ່ຄ້າມະຂາມມາຢາຍແລ້ວ ພໍ່ຄ້າມັນຕົ້ນບັດນີ້ໄດ໋.
ມັນຕົ້ນລະແກະມະຂາມ
ແມ່ນມັນຕົ້ນລະແກະມະຂາມບັດນີ້ນະ. ຫື? ພໍດຽວນັ່ງແກະມະຂາມ ມະຂາມກະອາດຈະມີນ້ຳໜັກແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຂາມນີ້ມະຂາມເປະນີ້ ຜັກເຫຍື່ອພ້ອມໄດ໋.
เป็นตาจะอ่อนผักมันพี่น้องเอ้ย เรื่องเท่าอ้อมบอกว่า เพราะว่ามะขามเป๊ะพี่น้องเอ้ย อาจจะมีน้ำหนักแน่ เพราะว่าโลหนึ่ง 10,000 กีบบ่แม่นเงิน โลหนึ่งละ 10,000 พี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่า 10,000 120,000 นะ เป็นเงินไทยกะ 10,000 กะ 200 บาทพี่น้องเอ้ย ปลาตัวนี้ เพราะว่าคืนมื้อเช้านี่ลมแฮงๆ แล้วค่อยละเฮอบ่เงินลงสิพี่น้องเอ้ย พอลมแฮงพอก็ละ แกะมะขามแล้วล่ะ สิได้ลงหนองมันนี่นะ ลงหาปลาก่อน โอ้ ลมก็ลม อันนี้ลมแท้ลมว่า อันนี้ว่าลมพี่น้องเอ้ย
ว่านี่ประแดด มื้อนี้บัดปีนอากาศได้ อันนี้ว่าอากาศธรรมชาติเนาะ
อากาศธรรมชาติ
แบบเฮากดดันบ่ได้ ว่านี่ฮ้อนบ่ฮ้อน มื้อนี้ใช่ปีนลมหนาวโลด
อันอากาศ อันสภาพคนกะเปลี่ยนแปลงนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย มาหน่อยน้องแตน วันนี้ข้อยก็สิได้ลงหนองก็เธอน้องแตนเพิ่นแกะท่านะ น้องแตน
สบายดี
น้องแตนแกะมะขามท่า ไปหาปูหาปลาก่อน ได้กินข้าวละ ลุงขาวเพิ่นกับอันพ่อตาน้อยเพิ่น ลุงสาวหมอกอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิได้รู้ว่าปลา เพราะว่าเมื่อวานนี้สิมีนะ เพราะว่าน้ำกะทันละบกคักพี่น้องเอ้ย ยังหลายอยู่น้ำนะ อากาศหนาวพอลงน้ำบัดนี้ เมื่อวานนี้อากาศร้อนพอไปได้ลงน้ำพี่น้องเอ้ย ลมก็วูดวูดสิ เมื่อเพิ่นก็ลงแล้ว พอน้ำกว้างซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลากินหญ้าตัวหนึ่ง ปลาบ่ ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย ถืกแล้ว ได้แล้ว ปลาไม่ค่อยได้เอามานะพี่น้องเอ้ย
ไปละ
เอาไปละ
ไปละ
โอ้ย
ถ้าเราปลดมันไป
เออแมน นี่กระปาถือมองแล้วพี่น้องเอ้ย เราตอนน้อยลงไปเอาละ เพราะว่าปอมองมันลิบมานะ มันไปละ ยังบ่ พุ่นข้าวมองตัวนั้นก็จมแล้วนะ ได้บ่ เอ้า โอ้ยปลากินยาตัวหนึ่ง เอ้าเอ้าไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง นางบุญปันปะ ปลา ดองแล้วพี่น้องเอ้ย พูดพอตัวน้อยเอาอีกแล้วพูดกะ พูดนะเดี๋ยวไพ่ตะตวดเดี๋ยวนี้นะ ไพ่ตะตวดเดี๋ยวนี้นะ แต่พี่น้องคือว่าล่มใช่เนาะมื้อนี้นะเนาะ ได้แล้วบ่ ฮันดอกแล้วบ่เงินดอกไก่มองแล้ว เอาล่ะผู้ผ่าแล้วล่ะ มาลงนะ
ไม่ ไม่เด้อ ต้องมองเนี่ย ไม่เรื่องก็ได้ มอง
ปลากิเล็บเลย เอ้าถือลังกับหมอเงิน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 นี่ดิฮันโอ้ยน่ะพูดโอ้ยพี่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 ฮันโอ้ยป้าดตัวพี่น้องเอ้ยไก่มองมาละ ไก่แล้วคนนี้นะค่อยว่าซื้อน่ะพูดกระทือ น้อยๆไปสิ ฮันพุ่น ป้าดตัวฮันดู <laughs> ยังเหรอ ฮะ มันบอกก็มองข้าละ น้องความบ่ อันนี้เนี่ยอันมุ้ยมุ้ยอันนี้นะไปแล้วบ่ อันนี้อันใด เออ อันโอ้ยบ่เงินเอ่ย นั้นภาษา นั้นภาษาบ่เงิน <laughs> ป่าดองความหลังบ่เงินเอ้าเอ้าเอ้ากลุ่มเอาละบัดนี้ เอ้า <laughs> เอ้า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  ไป ฮะ บ่เงินเพราะเป็นนะนะอันไปแล้วบ่เงินไหลคู่บ่แม่ บ่ได้สักโต อัน เอ้า <laughs> โยน เอ้า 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 พุ้น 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 เอ้า โตเด้ ดอง ปลาดองจนจันจันพี่น้องเอ้ย โตยนะ ผู้อยู่นะ เออ นั่นเด้ น่ะ ผู้อยู่เห็นบ่ นั่นเด้ ไป <laughs> ไปเสย อัน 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 ไปแล้ว ละน้อย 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 เงินเอา โอ้ เอาปล่อยได้เนาะ ปลาดอกคุณปันปันหาว่าละ
ออกมาแล้วเนี่ย
หืม ออกมาแล้ว น้ำดอกออกมาแล้ว เอา
ลบมือซบจะนี่
หนาวบ่พ่อยไปนี่ ไปแล้วบ่ อัน ห้องห้ามหลังแล้ว เอ้า เฮ็ดเด้อ ยังอยู่ในมันก็น่ะขาวๆ สิ อันเด้ เงามันลังออกหมดละ ปืนปันปันมาละ หนาวบ่อีหล่า หืม หลายโตเด้อพี่น้องเอ้ย ห้าโตละ หกโตละ หกทั้งโตเอาอยู่ เจ็ดละ พอตัวน้อยเพิ่นเอาขึ้นกินนี่นะ ปลากะน้อยมีเยอะส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะปลาบ่เยอะนะ บัดนี้กะปลาก็ได้เอาพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดโต ปลาได้ปลาเจ็ดโตนะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้เอาไปซอกเกตก่อนมันก็ ດຽວຊິໄດ້ຊອກເກັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊອກອັນເກັດຖ້າບໍ່ເງິນ ເພາະວ່າບໍ່ເງິນເພິ່ນເມືອເອົາຜັກ ເມືອເອົາຜັກກາດ ຜັກໂບ ຫົວຫອມ ເພາະວ່າຜັກຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ນາກະຄືວ່າລະບໍ່ຫຼາຍ ຢູ່ເຮືອນຫຼາຍກວ່າ ເພາະວ່າເຮົາກິນຢູ່ປະຈຳຢູ່ເຮືອນນະ ຢູ່ນາກະເຮົາໄມ່ຄ່ອຍມາແບບນີ້ນະ ມາຢູ່ເຫິງໆມາ ເຫິງໆກໍມາຄູ່ມື້ແບບນີ້. ນີ້ກໍຄ່ອຍອັນໃສ່ຂີ້ກັບອັນຊອກເກັດໄວ້ຖ້າມື້ເງິນ ມື້ເງິນເພິ່ນກໍຊິໄດ້ມາ. ເອະ ດຽວເລີກກິນບໍ່ເງິນນີ້ນະ?
ກ້ອຍຄັນມົດແດງ.
ກ້ອຍຄັນມົດແດງບໍ່? ສອງໂຕພໍບໍ່ນີ້ນະ?
ພໍແຫຼະ. ຫຶ? ໂຕໃຫຍ່ພໍຢູ່.
ນີ້ພໍ່ເອົາມາອີກກໍໄດ້. ພໍຍັງອີກສອງໂຕ ປັນໃຫ້ພໍ່ຕົວນ້ອຍເພິ່ນນະ ສາມໂຕ ແມ່ງແຕນເອົາສີ່ນະ. ໂອ້ ລ້າງສາມເທື່ອລ້າງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົມມັນທູໄປເລີຍ ແລ້ວກໍປູ້ ຂີ້ດິນຂີ້ເຫຍື້ອໄປຕອງຂະໜາດໂລດ. ສອຍໄປຕອນນ້ອຍໆ ນີ້ ຂີ້ເຫຍື້ອບໍ່ເງິນເອີຍ. ໂອ້ ປີແວັບລົງມາ
ລົມພັດມາເມື່ອກີ້ເລີຍ.
ປາດໂຕ ເປັນຕາຢ້ານກົງໄມ້ ອັນຕີຂີ້ດິນຂີ້ດອນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະມີຖຽງບໍ່ຂຶ້ນຖຽງ ຖຽງບໍ່ມີຕໍໄຜ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຖຽງເຂົາໄມ່ຍອມຂຶ້ນນະ. ປາດໂຕ ໝົກຂີ້ປາບໍ່ເງິນນີ້ ກຸກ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  ໄຟໄໝ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ ຖອຍອອກກ່ອນ ໄໝ້ເອະເລະເອະເລະ. ໂອ້ ອັນນີ້ປີ້ງໂຫມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີ້ງໂຫປາໄດ໋. ອັນນີ້ຊິໄດ້ມາພັກກະດູກກ່ອນ ກະດູກປາ. ນີ້ຂີ້ເຫຍື້ອ ອໍ ອັນນີ້ເງິນ ນີ້ຂີ້ເຫຍື້ອ.
ຊິໄດ້ພັກອັນກາງມັນໝຸນໆກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຢ່າເອົາໄປຄັ້ນມົດແດງນະ. ກາງມົດແດງໝົດເລີຍບໍ່ເງິນ? ມົດແດງໝົດເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຈະກ້ອຍ ເພາະວ່າໄມ່ໄດ້ກ້ອຍດິບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາໄປຄັ້ນມົດແດງມາລະຊິໄດ້ມາໂຄ່ເອົາ ກ້ອຍສຸກເລີຍ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຊ່ວງກິນດິບບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະຜັກອັນກະດູກ ອັນຜັກກາງມັນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໄດ້ມາຜັກໂຫມັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂຫປາ
ໂຫປານີ້ນະ ຜັກເວັນນະ ຜັກແລ້ວກໍຊິໄດ້ໄປຄັ້ນມົດແດງເລີຍ.
ເກີ
ເພາະວ່າຕັ້ງກ້ອງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນລົມແຮງ ບໍ່ຄະລະ ໂອ້ ຄະລະຖູມາເລີຍ ແລ້ວກະໂຕເຢັນໆ ຈົນຈະປິວນະ ວ່າແລ້ວກະ ດຽວຊິໄດ້ຊື້ເກີບເປັກໂນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ກະໄດ້ໄປຄັ້ນມັດສົ້ມນະ. ໂອ້ ໄກ່ກໍພໍໄກ່ເນາະ ໄກ່ຫຼາຍ. ບໍ່งั้ນເພິ່ນເອົາມາຊົມ. ໂອ້ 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 ເອົາ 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 ເຈັບເຈົ້າ ເອົາ ເຈັບ. ດຽວຊິໄດ້ຄຸລົງກ່ອນ ປາໂຕ ເຈັບເດ້. ເອົາ ແມ່ນບໍ່ລະ?
ກໍເວລາໜ້ອຍ.
ປາໂຕ ແດງຈະຫາຍ ແດງຈະຫາຍ. ມີແຕ່ມົດແດງ ສົມຊື່ວ່າມົດແດງ ແດງ
ເວລາ
ບໍ່ສົ້ມຊ້ຳເນາະ ບໍ່ພໍຊ້ຳ ໜ້ອຍພໍກັນລະ ມັນຈະຫາງລະ.
ໂອ້
ພໍສົ້ມແລ້ວບໍ່? ພໍແລ້ວບໍ່งั้ນ?
ພໍແລ້ວ.
ສົ້ມແລ້ວບໍ່?
ສົ້ມແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເຮົາກິນດິບເດ້ ບໍ່งั้ນ ເພາະວ່າມັນເປັນໄອຢູ່. ເອົາມາໂຄ່ໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນ. ສົ້ມບໍ່?
ສົ້ມພໍກະລະ.
ຊິໄດ້ເອົາໄປໂຄ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຄ່ມັນສຸກກ່ອນ ເຮົາຍັງມາຊື້ຜັກແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ມື້ພົ້ນ.
ບໍ່งั้ນເພິ່ນຊິໄດ້ຊອຍ ຊິໄດ້ຊອຍເບິ່ງຜັກ. ໂຫ ມັນກໍຊອຍບໍ່ ບໍ່งั้ນ?
ຊື້ໃບມັນກໍພໍ
ຊື້ໃບມັນກໍພໍບໍ່? ນີ້ກໍນ້ອງແຕເພິ່ນຊິໄດ້ເຂົ້າລົດ.
สิได้โคลนให้มันเย็นก่อนพี่น้องเอ้ย เฮายังเสิร์ฟผักกะ เพราะมันยังฮ้อนอยู่ ยันผักยุบนะ สิได้เสิร์ฟปิดก่อน ยันปิวพี่น้องเอ้ย ลำบากเนาะ คันล่มมันลำบากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัดปิดไว้ก่อน เจออะไร เขาเจออะไร โอ้ เจออีสกินข้าวไหม้แล้วบ่เงิน ซิมดูบ่นี่ ซิมก่อน แต่เรื่องกินข้าวกับลม ขึ้นมาย้ายกินอยู่เถียงพี่น้องเอ้ย เอ็ดแล้วแล้วกะ ป้า ตัวเถียงคือเพิ่นแท้ ก้อยปลากะได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กะมาเด้อ มากินข้าวงายนำแมงแตนเด้อ ปลาก้อยปลาสุกได้ ไม่งั้นดิบได้พี่น้องเอ้ย กินสุกมื้อนี้นะ
ครบแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ว่าสุกนะ อันนี้ก็สุกบ่พ่อ
ผักชีพี่น้องเอ้ย
พ่อ น่ะ เอาดูนะ
เออ พี่น้องกินข้าว ข้าวง่าย
ก้อยปลา
ก้อยปลามันเป็นเมนู ข้าวเนี่ย
เฮ้ย ลง ลงมาลูก ที่ล้างลมแห้ง พักล้างมันปกขึ้นเลยก็
เดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวนี่กัน
แห้งกับพัดตุ้ย แซ่บบ่ล่ะนะ เฮ้ย
นะ
อันนี้กินข้าวยาแล้วก็สิได้ลงมาแกะมะขามก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องแตนเพิ่นแกะมะขามมีทันแล้ว ยังน้อยเดียวหนึ่ง มาเบิ่งบ่เงินเพิ่นก็บ่าละน้อย บ่าละน้อยก็นั่งแก๊บแจ๊บพี่น้องเอ้ย ว่าเบิ่งก็คือเขาเอ็ดเพิ่น
ที่เห็นอดีตแต่เก่า ข้าวยังน้อยๆ
เอ้ยเลย
บ่าละน้อยก็มีตำมะขาม
ตำมะขาม
ตำได้มะขามแล้ว เอาไปขายจอกหนึ่ง 50 กีบ เก่า
50 กีบบ่มื้อนี้มัน 500 นะ
บ่ 50 กีบ
500 กีบบ่ะ
อ๋อ
บ่ ข้าวแต่เก่ามีฮอด
50 กีบหรือ 100 กับ 100 กีบนี่ละ จอกหนึ่ง จอกยางน้อยนะ
เนาะ ตำมะขาม
เพราะเอามะขามส้มมากินไม่ได้ กินมันส้ม ตำเอาในมันหมก หนังผิงไฟกับลมหนาว
คักขนาดเลย บ่าวน้อยเพิ่นก็แกะ อันพ่อเป็นผู้ตำ มันบ่าวน้อยเป็นผู้แกะในมันออกนะ ได้บ่ล่ะ หืม หืม เนยเลือดร้อนก็เก็บเอาพี่น้องเอ้ย เลือดตำเป็นหมกกินมื้อเช้า ผิงไฟมื้อเช้าบ่เพิ่น เลือดกินเดี๋ยวนี้
หมกกินแล้วแหละ
บ่ เก็บเอาเนยเลือดร้อนนะเก็บเอา
เอาจะมีเพราะมันล้างน้ำ ล้างน้ำมันทำ
นี่มะขามก็หน่วยโจ๊ะโจ๊ะพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ เพราะว่าเต็มกระซ้ำแล้วก็สิได้มาเทาะเสื้อถุงยางนะ เทาะเสื้อเป่า เทาะเสื้อเป่ายังเขาตัดพี่น้องเอ้ย ตัดเป็นกิโลนะ เอาเหละ มื้อนี้แกะมะขามขายก่อน มื้ออื่นยังปั่นมันต้นพี่น้องเอ้ย ได้บ่ 10 โลมันก็นี่
บ่ได้ 5 โลจะได้ยังไง
บ่ว่าดอกเฮ้ย มีได้ซื้อเด้ เพราะว่าอันตั้งขากล้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลมมันแฮง เพราะก็ละย่ามันโงยนะ แล้วก็ติ่งพร้อมนะ ติ่งงุกงักงุกงักพร้อม จะได้แกะมะขามอีกก่อน ยังมีทันแล้ว ยังน้อยหนึ่งนะ ว่าน้อยก็หลายเติบนะ บัดนี้กะข้อยกะสิได้ขอปิดคลิปเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันลมแฮงอะนะ คลิปนี้กะข้อยก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กะจะลมปลิว ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องใน FC ทุกท่านที่เข้ามา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่งแต่เนาะ เดี๋ยวจะได้ขอโตก่อนพี่น้องเอ้ย ยืนอยู่กะจะลมปลิวไปละ โอ้ แฮงกะลีลมกะ